ย่าง
กิน
ไหน พ่อมาดูเป็นชุดตัวดิ ไหน
เหลือสองตัวสุดท้าย
โอ้เอาไหม ใจนิวลุย
นั่นแหละ
กูกลับบ้านบ้า
มีนะคะกิโลสามร้อยห้าสิบไม่เสร็จสาม เลี้ยงนกเขาเอามาปล่อยกินค่ะ ออกกำลังกาย
ตอนถ้าตอนไหน จะเป็นช็อปนะ
เอ๊ะ
น้องกิ๊กมาเดี๋ยวน้องกิ๊ก ไม่รู้ ซื้อแล้วไม่กล้ากินนะทีนี้
ใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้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 เกิน นี่คือปลาหมึกสดสด
ตักจาก
ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละห้าสิบค่ะ
ตัวละห้าสิบบาทหรือห้าสิบสตางค์คะ ห้าสิบบาทใช่ไหมแม่ค้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่ค้า หมึกช็อต หมึกช็อต สองตัวหนึ่งร้อยบาท อย่าเพิ่งอยากจ่ายให้มันกินได้ก่อน เพื่อถ้าเอาเข้าปากก่อนก็จ่าย กินช็อตแล้วก็ไปกินไอติม กินแบบไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะจุ่มๆตัวแล้วก็เอาหัวมันมากัด
เออแต่อย่าไปกินหมึกมันนะ
มันมันก็กินได้ครับ
ฮะ
มันก็กินได้
มันจะปากดำนี่แหละ
เดี๋ยวมันคายหมึกแล้วน่ะเห็นไหมตอนนี้มันคายแล้ว
ไม่ได้
มาเอามานอกๆหน่อย เออจะได้ สว่างสว่าง อ่ะโชว์มาโชว์ โชว์มาโชว์
น้ำน้ำมาเลย เข้าตากูใช่ไหมเนี่ย
เข้าตาใช่ไหมต่อไปเข้าปากนั่นแหละไม่อ้าปากก็เป็นแบบนั้นแหละมันเลยเข้าตา
ก้มนิดนึงนะคะ
ก้มด้วยก้มด้วย
จิ้มเลยค่ะ
เอาจิ้มด้วย แซ่บเผ็ดสะใจ อู้ กล้าหาญมากกล้าหาญมาก
เออ
นายนิวเธอกล้าหาญมากตัวต่อไปยายกิ๊ก แล้ว
ไม่กินเนี่ย
เออยังไม่กล้ากิน
อืม เรือ
ตายแล้วค่ะ
หมึกหมึกอ๋อหมึกดำนี่หวานเหรอ
อร่อยหวาน
ออกมานอกๆ
เขากินหมึกมันนั่นแหละเห็นในคลิปอยู่
อ๋อต้องกินหมึกมันใช่ไหม
ก่อนได้จ้าหมึกย่าง
เอาจุ่มลึกๆกิ๊กจุ่มลึก
ทีนี้
ๆเร็วๆลุย
กินกล้ากิน
ข้าวไก่ข้าวไก่มันกิน
พามพามพาม
ม
เอา
โอเคคนละตัว
เลือกแล้วกินเลยกินเลย กินเลยหนึ่งคำเร็วๆเอาหนึ่งคำ
อ่ะลองเข้าปากก่อน
กล้าโลด
อืมคนละตัวเลย
ใจดอกเอา
คนละตัว
เล่นกันแล้วบาด ทำไมถึงเรียกว่าดอกเกลือคะเนี่ย
อร่อย ก็เหมือนเรากินหมึกนั่นแหละ ไม่คาวเลย เข้าปากหมดเลย เข้าปากหมดเลย ซดน้ำจิ้ม ซดน้ำจิ้ม จังหวะเข่าตาได้ท่ายไปว่าปาก
วันนี้นะคะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ พา เด็กๆอืม คุณนิวคอนโก้ มาทดลองประสบการณ์ใหม่ อันที่เพิ่นอยากมาโดนแล้วกับน้องกุ๊กกิ๊กสองคนนี่ท้าทายบอกว่าถ้าได้มาเที่ยวทะเลมาเที่ยวจันทบุรีจะต้องมาลองกินปลาหมึกช็อต ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังไดแต่ในความหมายปลาหมึกช็อตก็คือ ต้องสัมภาษณ์คนที่ได้กิน คุณนิวเป็นจังได
ก็
เราสุฟัง
แซ่บดีครับแซ่บดี
แซ่บแต่ว่าก่อนสิแซ่บเป็นจังได
<laughs> พริกเข้าตาครับมันดีดใส่ตา
โอ้หมายถึงน้ำจิ้มมัน
แม่นมันมัน
แบบเปรี้ยวเผ็ดหวาน
มันแบบว่ามันบ่ทันตายมันก็ดิ้นดิ้น
เออดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกบาดนี้ก็มีน้ำหมึก
นี่แหละครับ แม่นน้ำน้ำหมึกนี่
หมึกหมึกดำๆ
น้ำหมึกนี่กินได้ครับ
เป็นหมึกที่กินได้เนาะสำหรับหมึกช็อต หมึกช็อตคือกินดิบจิ้มน้ำจิ้มแล้วเป็นไงบ้าง
ก่อน ก่อนก่อนจะกินเขาเขาก็ให้โทษก่อนเลย
<laughs> เป็นไง
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เร็วมาก
เข้าตา
เข้าตาครับ
เออก็หลับบ่ทัน
ตอนแรกนึกว่า มันดีดแค่หมึกมันดีดพริกขึ้นมาความ
<laughs> ก็เลยแซ่บ
อ่า
แซ่บอร่อย
คุณ คุณจิ๊กกิ๊กเป็นไงบ้าง
กินแล้วประทับใจ
แซ่บแล้วก็แสบด้วยครับ
แล้วก็จะกินอีกไหม
พอแล้วครับ
พอ <laughs> เอาต่อไปกุ๊กกิ๊ก
อร่อยค่ะ
อร่อย
เป็นหมึกหนึบๆ สดดี
แต่ว่าตอนแรกกับบ่กล้า
กล้ากิน
รับตาเป็นบ่ตอนกิน <laughs> รับตากินก็เลยแซ่บถ้ามันเห็นชัดๆก็คืออาจจะประมาณว่าก็กล้ากลัวๆแต่ตอนนี้ก็คือถ้าให้กินอีกกินไหม ไม่กิน ไม่กินโอ้อ่าโอเคสุดยอดมาก ถือว่าเป็นประสบการณ์ จ้า เอาไปกิน ตามทาง
อยากหน้าใสผิวสวยไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำใช้สบู่ดีทิพย์นะคะ
โอเค